ตึก Waterfront น่ะที่เป็นปัญหาที่ทำให้คุณอิทธิพลคุณปลื้มต้องหนีหมาย
พัทยาใช่ไหม อืม
โอ้โหมันสร้างแบบใหญ่มากแล้วก็บังเขาแบบคือบังเขาพระตำหนักถ้ามองจากฝั่งพัทยาไปบังเขาพระตำหนักแต่ถ้ามองจากฝั่งเขาพระตำหนักมาเนี่ยก็คือบังทะเลอะค่ะ
ใช่
บดบังทัศนียภาพหมดเลยอะค่ะ
มันอยู่ตรงป้ายพัทยาที่ติดตรงเขาพอดีที่เป็นวิวสวยๆ
ใช่ใช่ ใช่ อืม
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่คำถามคือสุดท้ายเนี่ย ถ้าตึกไม่ได้รับอนุญาตแล้วต้องทุบทิ้งหรือเปล่า
ก็เนี่ยแหละนี่แหละถ้าคือปุ๊บเนี่ยต้าเลยนึกถึงเหตุการณ์แอชตันอโศกเลย การ
ใช่
เนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนออกใบอนุญาตก่อสร้างแล้วพอมีเหตุการณ์แบบนี้มันต้องทุบทิ้งคือแอชตันอโศกในการทุบทิ้งอาจจะมีปัญหามากเพราะมันอยู่กลางเมืองใช่ปะแต่พัทยาเนี่ยตึก Waterfront เนี่ย คือมันโดเดอะบดบังทัศนียภาพอ่ะมันต้องทุบทิ้งนะใช่ไหมพี่ใหญ่
คือการก่อสร้าง
อืม
ที่มันผิด <coughs> กฎหมายหรือผิดไปจากแบบ <coughs> ประเทศไทย ผมพยายามนึกนะว่ามันมีเคสไหนที่รัฐสั่งว่าผิดแล้วทุบทิ้งบ้าง
ยังไม่มี
มี
นิวเวิร์นิว
มีไหม
ยัง
เวิร์นิวเวิร์
อ๋อ New World ทุบ
ดูเหรอ
บางลำพู
ทิ้งแล้วใช่ไหมคะ
ทุบไปแล้วครับ
อืม ใครเป็นคนทุบล่ะกทมต้องทุบใช่ไหม
อืม
เออ เขาคือการรื้อเนี่ยทางกฎหมายเนี่ยเขารื้อแบบคลาสสิกมากเลยพี่ตะ
ยังไงคะ
วิธีการคือรื้อหลังคาก่อน
เออ
รื้อหลังคาปุ๊บ New World ก็จำได้ไหมฮะมีข่าวมาเป็นวังมัจฉาฝนตกไปเป็นแอ่งน้ำแล้วก็มีปลามีคนมาเลี้ยงปลาจนตอนหลังพอมีข่าวเป็นวังมัจฉาเนี่ยกทมเลยต้องมาทุบ
อืม อืม
ตอนนี้ทุบเนี่ยก็คือหน้าที่รัฐคือทุบแล้วก็ฟ้องร้องเก็บค่าเสียหายเนี่ยค่าทุบเนี่ย
อืม
กับ เจ้าของที่ครับพี่ตาครับ
อ๋อไปเก็บค่าเสียหายจากเจ้าของที่แต่ว่าก
ใช่ครับ ไอ้ตึกที่พัทยาเนี่ย
ว่าจะทุบได้ก็คือใช้เวลานานใช่ไหมคุณแจ๊คกว่าจะทุบได้
นานมากนานมาก
อืม
ที่พัทยาเนี่ยพี่ใหญ่พี่ตาครับก็รู้สึกว่าทาง เมืองพัทยาเนี่ยเขาก็มีคำสั่งทุบแล้วนะฮะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
กำลังอะไรจัดหาคนมาทุบอยู่อะไรแนวแนวนี้พี่ตาครับผม
อืม
อ๋อ ค่ะแล้วเมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้านะพี่ใหญ่ว่า ออกหมายจับ นายกเมืองอดีตนายกเมืองพัทยาออกหมายจับใหม่แล้วก็หมายจับใหม่เนี่ยจะเป็นหมายจับที่ไม่มีอายุความอ่ะพี่ใหญ่
จริงๆเรื่องนี้ โอเคถ้าทำได้ อย่างที่ว่า คนผิด ผิดจริงๆเนี่ยก็ต้องได้รับโทษนะครับ แต่จริงๆผมกลับมามองอย่างนี้คุณตา เรื่องของการขอใบอนุญาต ในการก่อสร้างเนี่ย <coughs> คุณตาคงจำได้เมื่อไม่กี่วันเนี่ย ทาง กองช่าง สำนักงานเขตลาดกระบัง ก็โดนล่อซื้อ
อืม
นะใช่ไหมฮะ เป็นต้น เนื่องจากว่ายื้อใบอนุญาตออกมาแล้วขอเรียกค่า อะไรไป50,000 บาท ผมว่าเรื่องนี้ฮะคุณตาโดยส่วนตัวผมเองผมทำธุรกิจนี้ที่เกี่ยวข้องกับการขออนุญาตด้วยเนี่ย ที่ผมเคยเล่าให้ฟังในแบไต๋ผมก็เคยเจอมา แล้วมันมีจริงๆครับ ไอ้วงการนี้มันแก้ไม่รู้จะแก้ยังไงนะ ก็ในเมื่อถ้าโครงสร้างเนี่ยมันต้องไปแก้ที่โครงสร้างการ อนุมัติการให้อำนาจหรือเปล่า หรือจะต้องอนาคตจะต้องมีการอนุมัติมีการกรอกแบบฟอร์มแบบโอนเงินแล้วแบบไม่ต้องมาเจอตัวดีไหมอะไรเงี้ย อันนี้ผมคิดไปเรื่อยนะว่าไม่งั้นเนี่ยระบบคอร์รัปชันแบบนี้มันไม่หายไปจากประเทศไทยอ่ะคุณตา <coughs> มันก็ยืนอยู่กับเราอยู่แบบนี้ยาวนานนานตราบนานเท่านานเลย ผมได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยผมเรียนหนังสือมหาลัยจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย ปาก็ไปกี่ปีแล้วล่ะฮะก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ ครับ คือมันไม่มีใครแก้ปัญหาที่รากเหง้า
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่คิดแบบคนมองโลกบวกไงแต่จริงๆมันทำอย่างนั้นได้เหรอพี่ใหญ่ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
เออพี่ตาพี่ใหญ่ครับ
คุณตาจริงๆแล้วประเทศไทยนะคุณตาคุณแจ็ค
เออ
เรารู้ว่ามันมีปัญหาเรื่องของการคอร์รัปชันเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันมีนักการเมืองอยู่คนหนึ่งไม่ต้องเอ่ยชื่อ เขาก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะจัดการ จัดซื้อจัดจ้างแบบออนไลน์โอเคตอนนี้มีออนไลน์นะ
ก็เขาทำกันมาตั้งนานแล้วแบบออนไลน์อ่ะ
อ่าโอเค
e bidding อะไรเขาทำกันมาตั้งนานแล้วก็ยังโกงกันได้เออ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ <coughs> ทีนี้อย่างนี้ฮะคุณตะมันลึกซึ้งกว่านั้น
ลึกซึ้งกว่านั้นยังไง
<coughs> คือสมมติออนไลน์สมมติแต่ละจังหวัดเนี่ยมีการจัดซื้อจัดจ้างใช่ไหมฮะ <coughs> เขาแนะให้มี center เหมือนมีบล็อกเชนมี center ตรงกลาง แล้ว center ตรงกลางเนี่ย ไม่ต้องไปสังกัดกระทรวงทบวงกรมไหนนะคือไม่ผ่านกระทรวงทบวงกรม เวลาจ่ายเงินก็ไม่ต้องไปผ่านกระทรวงทบวงกรม จ่ายเงินโดยตรง ก็ไปตีเข้าหาว่าโอ้ไปรวบอำนาจไว้ที่ที่เดียวรวบอำนาจแล้วอย่างนี้กระทรวงทบวงกรมจะไปทำงานจะอนุมัติยังไงคุณก็อนุมัติไปสิ แต่ระบบการจัดซื้อจ้างเนี่ยถ้ามันมีระบบกลางคอยตรวจสอบเนี่ย มันเหมือนกับว่า <coughs> คุณตะ เป็นคนอยากได้ของนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยงานเนี้ยอยู่ในจังหวัดเนี้ย คุณตะก็แสดงความต้องการออกไป แต่ว่าทั้งหมดกระบวนการต่างๆเนี่ยเงินจะไม่ผ่านคุณตะเลย เงินจะไม่ผ่านมือของลูกน้องคุณตาเลยเงินจะไม่ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ผ่านอบจเลยแต่มันจะผ่านโดยตรงซึ่งมันจะมีขั้นตอนในการกลั่นกรองซึ่ง ไอ้ระบบที่ผมพูดนี้นะฮะหลายประเทศก็ทำกันคุณตา หลายประเทศก็ทำกัน คือมันมี third party fourth party fifth party คอยมาตรวจสอบ เพื่อให้เกิดความโปร่งใส โดยที่คนที่เกี่ยวข้องที่มีผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียนั้น ไม่ได้อยู่ในกระบวนการทั้งหมดเลย คุณตะมันทำได้
อืม อ่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ทำ
มันทำได้
พี่ตะ
กันค่ะ
แต่สุดท้ายมันไม่เกิดไงฮะ
อ่า
พอคิดเข้าใจว่าพอเสนอไปแล้วมันก็ตกไปอ่ะ
อืม มันตกไปเพราะมันทำให้รับเบี้ยไม่ได้เออเปลี่ยนเรื่องดีกว่าอันนี้ชื่อ
เดี๋ยวพี่ตะนิดนึง
ค่ะเชิญค่ะ
อย่างนี้พี่ตะพี่ใหญ่
อ่า
จะเปลี่ยนไงแล้วแต่อยู่ที่คน
ใช่
มันจะโกงอ่ะยังไงมันมีทางโกง
เราอย่าไป เราอย่าไปอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์พี่ใหญ่โลกสวยไม่ได้เราต้องดูความจริงอยู่ที่คนใช่ไหม
แล้วก็ เอาง่ายๆพี่ใหญ่
เออพี่ใหญ่อะชอบท่องในทุ่งลาเวนเดอร์ตลอดเลย
คืองี้เราจะต้องคืองี้เราอย่าเอา
พี่ใหญ่
คนกำกับระบบ คืองี้นะฮะระบบการทำงานนะคนเนี่ยต้องสร้างระบบ ให้ระบบมากำกับการทำงานของคน คนต้องสร้างระบบเพื่อให้ระบบมาป้องกัน การคอร์รัปชัน แต่ทุกวันนี้เราเอาคนสร้างระบบแล้วเราเอาคนไปกำกับระบบอีกทีหนึ่งมันผิด
พี่ใหญ่ครับ
ครับ
เมื่อก่อนงบสสอ่ะถามว่าสสเนี่ยแตะแม้แต่หลึงเดียวไหมไม่มี ผมเนี่ยเคยไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดหนึ่งท่านเล่าให้ฟัง เราก็บอกว่า ท่านเจ้าอาวาสสสคนนี้ดีนะมือปราบตรงฉินเลยนะท่านเจ้าอาวาสนะบูท่านดีมากเลยเป็นสสเขตนี้เขาบอกโยมโยมโยมใจเย็นๆฟังอาตมาก่อน อาตมาจะสร้างศาลาการประเรียนเนี่ย งบประมาณ200,000เขามาหาอาตมาเขาบอกโอ้สงสารวัดวัดไม่มีตังค์เดี๋ยวผมมีงบสส
อืม อืม
ผมจัดการให้วัดทำเรื่องมาเลยวัดทำเรื่องมาปุ๊บเสร็จปั๊บ
อืม
อนุมัติมา100,000 บาท
ครับ
ไอ้ขอโทษอนุมัติมา200,000 บาท ท่านเจ้าอาวาสก็ไปรับเช็คจากราชการเพื่อไปสร้าง รับปุ๊บคนสสมาเลยครับ ขอเช็คครับเจ้าอาวาสเซ็นสลักหลังเลยครับ เดี๋ยวเขามาสร้างให้เขามีผู้รับเหมามาสร้างเสร็จ
อืม
สร้างไปเท่าไหร่พี่ใหญ่สร้างไป100,000
ครับ
ปีหน้าขอมาอีก200,000 นี่เงินไม่ผ่านสสเลยนะ
อืม ครับ
แต่อันนี้มือปราบคอร์รัปชันนะคนเนี้ย คือเวลาคุยในสังคมบอกคนนี้มือปราบคอร์รัปชันอันเนี้ยหรืออย่างเอาพี่ใหญ่เอาเรื่องช่างโยธาเนี่ยเอาพูดตรงๆผมมีประสบการณ์
<coughs> อืม
ลูกค้าผมเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขามีที่ แล้วเขาจะปลูกบ้านเขาอยู่ใกล้ๆโรงงานกระทิงแดง
อืม
เนื่องจากที่มันข้ามทางรถไฟมันรถวิ่งก็ไม่ได้แต่มอเตอร์ไซค์หรือคนเดินได้ก็ทำห้องเช่าให้คนงานกระทิงแดงเช่า
ครับ
เดือนหนึ่งถูกๆพี่ใหญ่800 พัน ไปหาโยธาเขต นะครับไปขออนุญาตโอ้นั่งเจรจากันตั้งนานนะ พี่ทำยังไงดีผมมีคนออกแบบอ๋อผมมีบริษัทออกแบบเองครับ พี่ผมไม่มีรถเหมาผมมีบริษัทรับเหมาเองครับเขารับเบ็ดเสร็จทุกอย่าง
อืม
จบ
One stop service ใช่ไหม
จบตรงนั้น นะฮะอันนี้บางทีเราก็ต้องโทษนักธุรกิจเราด้วยนะพี่ใหญ่นะเราก็ไม่อยากเสียเวลาใช่ไหมพี่ใหญ่เราใช้วิธีนี้มันก็เร็วอันนี้มันก็ทั้งสองฝ่ายสมประโยชน์นะพี่ใหญ่ครับ
ใช่ไหม อืม พูดเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยคุยกันอีกยาวฮะจริงๆแล้ว อย่างที่ผมบอกอะนะทุกๆประเทศที่เขาทำงานอ่ะมันจะมีระบบกำกับตรวจสอบดูแลที่ไม่ใช่เป็นตัวที่เกี่ยวข้องคือสมมติถ้าไม่มี third มัน มีสองปาร์ตี้ใช่ไหมฮะ ปาร์ตี้ของคนให้เงินกับคนรับเงินเนี่ยคือถ้าเงินไม่ได้อยู่ ในสายปกติแล้วมันใช้ third party fourth party กำกับดูแลอีกทางหนึ่งพร้อมๆไปด้วยกันเนี่ย คือ ต้องถามว่าประเทศไทยก็ไปดูงานเยอะนะไปดูงานประเทศที่เขาปราบคอร์รัปชันเยอะแยะมากมาย แต่สุดท้ายไอ้กระบวนการต่างๆมันก็ไม่ได้เกิดขึ้น แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยผมยังเห็นเอาอย่างเงี้ยเอาชัดๆคุณแจ๊คคุณตะเวลา เราไปจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆเนี่ย ผมยังเห็นเจ้าหน้าที่รับเงินสดอยู่เลยอะนะครับรับเงินสดอยู่เลยอะ ทีนี้รับเงินสดเข้าลิ้นชักลิ้นชักเข้าเก๊ะทุกๆวันเนี่ยเจ้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการรับ ภาษีหรือรับเจ้าค่าธรรมเนียมอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็ต้องมานับมันก็ต้องมาอะไรต่างๆทุกๆวันเจอเงินทุกวันเนี่ยนะครับอย่างธนาคารที่มันโกงกันเนี่ยมาเห็นทุกวันก็เกิดกิเลสนะครับพอดีวันนี้เกิดปัญหาขึ้นมา นั่นไม่สบายไม่สบายควักไปจ่ายหน่อยนะครับ ในชีวิตผมก็เคยเห็นคนบางคนที่ผมรู้จักนะครับแล้วสุดท้ายก็โดนไล่ออกจากงานเป็นต้น อันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คิดได้ไม่ยากครับไม่ซับซ้อนเลยครับ มันไม่มีเทคโนโลยีไหนที่มันจะซับซ้อนมากมากกว่านี้ละเพราะฉะนั้นผมว่า คนเนี่ยต้องสร้างระบบ นะครับและให้ระบบมากำกับคนไม่ใช่เอาคนมากำกับคนไม่ใช่เอาคนไปรับเงินแบบนี้ดังนั้นปัญหาคอร์รัปชันเราจะแก้ไม่ได้เลยครับ